ไหวไหมครับ
ไหวไหวไหว
เหยียบหัวอะไรเราไม่ว่าดอกเหยียบหัว
เหยียบเลยเหยียบได้เหยียบได้
มือมามือมา
แข็งแรงแข็งแรง
จับมาเข้าจับมาเข้า
หันหลังหันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวหันหลังเข้าเข้าหันหลัง
เหยียบเหยียบเหยียบมา
มือมาช่วยจับเลยครับ
เหยียบมาเหยียบมาเหยียบได้เหยียบได้
ข้อข้อข้อ
เหยียบมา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 เหยียบได้เหยียบมาเหยียบมาได้
เออเสียสละ
เหยียบได้เหยียบได้เหยียบได้
ตรงมาตรงตรงตรง
เหยียบได้
ขาเหยียบขาเหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
มามามา
คนสุดท้ายทำเหมือนกันหาที่รองมาหาที่รองมีมีมีใครจะลองได้ไหมฮะ
โอ้ต้องครูใหญ่
โอ้ถือว่าที่ล่องไปไหมหัวหน้าพ้นไปล่อง
เฮ็ดแบบเก่า
ลองยังไงเอาเอาเข่ามาเอาเข่าเอาเข่าตรงมาเอาเข่าตรงมาเหยียบเข่า
เหยียบเข้าไป
อ๋อ
ผู้ใดเขา
ตุ้ยพี่ตุ้ยมา
ยืดมาสองคนมา
เนี่ย
เออเดี๋ยวเราก็จับเออยืนไหนวะล่ะ
ไหวไหมไหวไหม
แสดงว่าวางแผนถูกหรือวางแผนผิดเนี่ย
คนละเขา
คุณมายืดให้
เขา
อ่าที่เหลือช่วยจับเอวครับ
คนเขาก็จับ
งานแก้งานแก้งานแก้
นี่แก้งานนั่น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 นี่ โอ้ แก้งานแก้งาน
แถวเลยครับ